สวัสดีค่ะ กลุ่ม WW01 ระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ นักศึกษาผู้รับผิดชอบ นางสาวเพชรินทร์วงเกาะ และนางสาวสริญญาอินทมน อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วรการวงศาเชื้อ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ค่ะเนื่องจากฟาร์มปลากัดขนาดใหญ่จะทำการเพาะปลากัดในขวด จึงจำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดจำนวนมากนะคะ เราจึงมีแนวคิดในการออกแบบระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ โดยจะมี 4 ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกจะเป็นระบบแมคคานิกส์นะคะ จะออกแบบและสร้างโครงสร้างที่สามารถเคลื่อนที่ในแนวแกน X โดยใช้สเต็ปเปอร์มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนโครงสร้าง และทำการต่อวงจรควบคุมไดรฟ์มอเตอร์ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนของซอฟต์แวร์ ได้ทำการเขียนโปรแกรมสั่งงานผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ โดยไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราเลือกใช้คือ Arduino Mega 2560 เป็นตัวประมวลผลหลัก จากนั้นได้ทำการออกแบบและสร้างหัวเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดนะคะ ซึ่งระบบของเราจะสามารถอำนวยความสะดวกและลดระยะเวลาในการเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดของผู้ประกอบการฟาร์มปลากัดเมื่อเทียบกับแรงงานมนุษย์นะคะ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อออกแบบและสร้างต้นแบบระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ 2. เพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดของผู้ประกอบการฟาร์มปลากัด 3. เพื่อลดระยะเวลาในการเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดค่ะ สำหรับหลักการทำงานของระบบเรานะคะ ส่วนแรกจะเป็นระบบแมคคานิกนะคะ องค์ประกอบหลักที่จะใช้เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ เป็นโครงสร้างขนาด 45 x 80 เซนติเมตรนะคะ โดยจะมีชุดล้อรางขนาดเล็ก โดยใช้สเต็ปเปอร์มอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนในแนวแกน X ค่ะ ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราจะมีสวิตช์อยู่ 2 โหมด โดยโหมดแรกจะเป็นโหมดในการเปลี่ยนน้ำนะคะ และโหมดที่ 2 จะเป็นโหมดในการให้อาหารนะคะ สวิตช์จะรับค่าจากผู้ใช้งานนะคะ แล้วจะทำให้สเต็ปเปอร์มอเตอร์หมุนและเคลื่อนที่ไปแนวแกน X นะคะ เมื่อถึงในระยะที่เรากำหนด มอเตอร์จะหยุดเคลื่อนที่ค่ะ และจะเป็นปั๊มที่ทำงานนะคะ โดยปั๊มน้ำกับสเต็ปเปอร์มอเตอร์จะทำงานสลับกันไปค่ะ และจะมีไมโครสวิตช์ติดตั้งไว้เพื่อป้องกันการผิดพลาดเมื่อระบบแมคคานิกเดินเกินระยะที่กำหนดนะคะ ระบบจะรีเซ็ตค่ากลับมาที่จุดเริ่มต้น ซึ่งทั้งสวิตช์ สเต็ปเปอร์มอเตอร์ ปั๊มน้ำ และไมโครสวิตช์จะสั่งการผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ ในส่วนของซอฟต์แวร์ค่ะ ซอฟต์แวร์จะควบคุมการทำงานทั้งหมดผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ โดยจะควบคุมการทำงานแบบอัตโนมัติด้วยบอร์ด Arduino Mega 2560 นะคะ โดยเราจะเขียนโปรแกรมด้วย Arduino นะคะ ซึ่งเราจะเขียนโปรแกรมให้สวิตช์ สเต็ปเปอร์มอเตอร์ ปั๊มน้ำ และไมโครสวิตช์ทำงานสัมพันธ์กันค่ะ ในส่วนของหัวเปลี่ยนน้ำและให้อาหารนะคะ เราจะสร้างหัวเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดด้วยท่อ PVC และสายยาง โดยเราจะแบ่งออกเป็น 2 หัว คือหัวเปลี่ยนน้ำและหัวให้อาหารนะคะ โดยอาหารของเราจะเป็นไรแดงค่ะ
ทดลองโดยการจำลองพื้นที่การเลี้ยงปลากัดในฟาร์ม โดยการแบ่งขวดปลากัดออกเป็น 4 แถว แถวละ 10 ขวด รวมกันเป็นทั้งหมด 40 ขวด และทดลองด้วยการจับเวลาการเคลื่อนที่ในการเปลี่ยนน้ำและการให้อาหารปลากัดในขวดในแต่ละรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจำลองการเลี้ยงปลากัดนะคะ จะเป็นแถว 4 แถว แถวละ 10 ขวดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวให้อาหารและหัวเปลี่ยนน้ำค่ะ ส่วนในผลการทดลองนะคะ เราจะทำการทดลองทั้งหมด 10 รอบการทำงาน ซึ่งรอบการทำงานคือการเคลื่อนที่เปลี่ยนน้ำหรือให้อาหารปลากัดในขวดทั้งหมด 40 ขวด ซึ่งจากผลการทดลองที่เราได้เก็บค่ามานะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยเวลาในแต่ละรอบการทำงาน ของระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ สามารถทำเวลาได้เร็วกว่าการใช้แรงงานมนุษย์ และในส่วนของความคลาดเคลื่อนของระบบในระยะการเคลื่อนที่ มีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ในช่วง 0.25 ถึง 0.5 ซึ่งถือว่าน้อยมากค่ะ แต่ก็ยังถือว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อย ระบบอาจจะยังไม่เสถียรมากเท่าไหร่ ซึ่งสามารถดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ระบบมีความเสถียรและแม่นยำขึ้นได้มากกว่านี้ค่ะ ซึ่งจากการทดลองทั้งหมดสามารถสรุปได้ว่า สามารถควบคุมและสั่งการการทำงานแบบอัตโนมัติ ด้วยโปรแกรม Arduino และสั่งการผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์โดยการใช้บอร์ด Arduino Mega 2560 ซึ่งออกแบบให้ระบบมีการทำงานฟังก์ชัน คือการเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวด การออกแบบของโครงสร้างระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ ให้มีชุดรางเลื่อนของแกน X หัวเปลี่ยนน้ำและให้ อาหารปลากัดในขวด ให้สามารถเคลื่อนที่ โดยใช้สเต็ปเปอร์มอเตอร์ไปยังตำแหน่งที่กำหนดไว้ได้ การเปลี่ยนน้ำและให้อาหาร ด้วยระบบเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดแบบอัตโนมัติ ช่วยอำนวยความสะดวกและลดระยะเวลาในการเปลี่ยนน้ำและให้อาหารปลากัดในขวดของผู้ประกอบการฟาร์มปลากัดได้ค่ะ